อืม
คือ
คือ
ลำ
ลำ
เอ้ยลอม เอ้ย
ลำลำ
อะไรอ่ะ
เอาลืม
อันนี้สระอเป็นจักรยานขี่ไปโซ่หลุด
ยานขี่ไปโซ่หลุดอย่าเพิ่งเบียงอันนี้ประสงค์
วิ แผนผังคะนี่ กัน
เป็นแบบจำลอง
ทุกคน ใช่เนี่ย คือหน้าต่างเยอะมากเพราะว่าสมัยก่อนมันร้อน
อืม อันนี้จะฝั่ง
หน้าต่างก็เยอะมีบันไดแบบสามอัน เอ้ยสามทางสามไหนวะเมืองแพร่
อันนี้ สวยงามมากค่ะ
สวยมากค่ะทุกทุกคน
นี่
อันนี้ก็คือที่ไหนวะ อันนี้บ้านคน
พงสุนันท์นะครับ
วัดพระนอน
วัดหลวง
วัด วัด วัดวงสุนันท์
บ้านวงบุรีนะครับอยู่ตรงนั้นตึง
ช่างมาเถอะเราขึ้นไปได้ ระวังสะดุด เอ้ย บันไดลื่นปวดระมัดระวัง มาอีถิงมึงอ่าน เอ้ย ก่อน อันนี้ please beware slippery stair อันนี้มึงอ่าน
ที่ หัวเบลเสื้อสุด
อันนี้อะไรวะ มี
อืม
คือ
คือ
ลำเอ้ย
ลำ
ลอม เอ้ย
ลำลำ
อะไรอ่ะ
เอาลืม
อันนี้สระอ
อ๋อเออลำ
ลม ซู
อืม
อุย อะไร ช่างมันเถอะว่างมากค่ะ คือสอบเสร็จทุกคนไปเที่ยวมาร์คโฟกันหมดเลย และเราก็ไม่ได้ไป
อ๋อ
เดี๋ยวขอกลับผ้า แม่เจ้าบัวไหล สองสี่สามยายกูไม่เกิน ตากูไม่เกิน
ยากูก็ยังน่าจะยังนี่ก็จะเป็นตุ๊กตา
ทุกคนคะ นี่ค่ะ เขาปักผ้ากันอย่างนี้นะคะ ปักยังไงวะอ๋อนี่นะคะมีเข็ม
อืม
อันนี้ของจริงปะ
เก็บของจริงของจริงหมดทุกอย่าง
จริงเหรอ โอ้ my god
ที่ อยู่ในยุคนั้นอะเขาเก็บอันนี้จะเป็นของแบบพวกไปทำไมไปทำไม
พี่ฟังก่อน
พี่ฟังก่อนนะคะก็ของมอนนะคะของมอนแหละ
ทุกคนคะ โอ้ my god ทุกคนเคยดู เอ้ย เคยอ่านเรื่องอ่โยธยาอยวดีปะคะ
นี เจ้าราช
เจ้าราชชด
ราชะ
ชดนายชะชาดนายชะในอะไรวะณน่าน
ชะ ไม่ใช่ชะ เออ นะ
ทำไมเขานามสกุลน่านกันแต่เขาอยู่แพร่อันนี้ขอความรู้จริง อันนี้ไม่รู้ หนูไม่ได้กวนตีนค่ะ
เจ้าเวียงชื่นนะคะเจ้าเวียงชื่นลูกสาวเจ้าแม่บัวไหลถ้าจำไม่ออกเจ้าอินแปลงเจ้าเวียงชื่นลูกสาวไอ้ลูกชายลูกชายน้องลูกน้องเนี่ยแหละค่ะ
ว่า เออใช่ค่ะ
เจ้าอิน
เจ้าอินเดชเทพวงศ์โชติแพร่พันธุ์
ทเดชเอ๊ะมันมีอันนี้
เจ้าอินเดชไม่ไม่ใช่อินเดชหรอค่ะ
อ๋อ หรือ
อือฮึ
โชแพร่พันธุ์หรือยายายาของ
มาค่ะทุกคนเรามาดูตรงนี้กันนะคะ โอ้ไม่ถ่ายละค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคนตรงนี้ สวยสวยมากเลยทุกคน ดูดิ อันนี้เขาใช้ทำอะไรอ่ะ
เป็นของเป็นเหมือนพวกของจุกจิกของฝรั่งสมัยก่อน
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกนี
ของฝรั่งเขาเอามาตก้แต่ง
เครื่องหอม
มีกรอบรูปเฮ้ยกรอบรูปสมัยก่อนสวยมากทุกคนไปะเราไปกันต่อ
ติดด้วยเพชรแท้หลายกะรัตอยู่อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องหอมอะไรหอมนะคะ
โอ้ย ทุกคนคือสมัยนี้มันมีแบบมันมีกล่องแบบนี้ขายปะคือกล่องมันสวยมากที่ใส่อะ
นี่มีแหวนจริงๆด้วยนะ
ตลับอะอืมตลับเขาสวยมากอะดูดิมีหัวใจด้วย
ใช่ เออสวยเนาะรถ
คนสมัยนี้มีขายปะสวยมาก ไปค่ะไปกันต่อนะคะทุกคน
อันนี้มันจะเป็นห้องรับรองนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยมานอนนะคะ
อุ๊ย อันนี้ก็จะเป็นเจ้าพิริยเทพวงศ์นะคะ ที่เขาก่อตั้งโรงเรียนพิริหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่จ้า
เจ้าบัวไหลแล้วใครก่อตั้งนารีอะ
เอิ่มแป๊บนึงนะคะ
เจ้าอินแปงนะคะ ไม่มีรูปตอนโตนะคะ มีแต่รูปตอนเด็ก
เจ้าหอมนวล
เจ้าหอมนวล
เจ้ายวงแก้ว
เจ้า เจ้ากำคำ
เจ้าเวียงชื่
คุณชวนชื่น
อ
เจ้าสุพรรณวดี เจ้า
เจ้ายงคำ
ยวงอะคำ โอเคค่ะ อ่านผิดอ่านถูกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้ห้ามจับนะคะ please don't นะคะทุกคน ดูนี่มีใครบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะมาฝั่งนี้สิคะ นี่จะเป็นเครื่องเสียงของฝรั่งสมัยก่อนนะคะ
Yes sir
อาจจะคุ้นตาในการ์ตูน
ถูก
อันนี้จะเป็นแผนผังครอบครัวทั้งหมดนะคะ
ด้านหลังก็มีค่ะด้านหลัง ทุกคนคือแบบ
อืม
โอ้ my god วิ
เอ้ยแต่ความจริงเจ้าแม่บัวไหลนี้ไม่ใช่อืมจะพูดยังไงดีอะเหมือนอะไรวะ ภรรยาคนที่หนึ่งอะเป็นคนที่สอง คนที่หนึ่งชื่อเหมือนเจ้าแม่บัวเงินปะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า ก็
หรืออาจจะผิดก็ได้บัวบัวสักอย่าง
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ใครมีข้อมูลอะไรก็บอกได้นะคะ
เดี๋ยวเราค่อยเล่าประวัตินะครับ
โอเคค่ะทุกคน
อันนี้เป็นรูปแม่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่นะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จณศาลากลางจังหวัดแพร่
สถานการณ์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะทุกคน นี่ โอ้ my gosh เขาเคยมาค่ะ อุ้ยพระเทพนะคะ ก็
นี่นะครับ
ขึ้น นี่ โอ้โหคนเต็มเลย
โอ้ แล้วรถแบบโอ้ยตายแล้ว
อุ้ยรถหรู
หรูมากอันนี้ก็จะเป็น
คนสมัยแต่ก่อน
แต่งกายชายเมืองสมัยก่อนนะครับนี่
นี่เชียงคำไปปราบผู้ร้ายเงี้ยว
เงี้ยวเงี้ยว
ขนมเส้นน้ำเงี้ยว
เงี้ยว
เนี่ย
นี่
นี่ค่ะ คนแพร่สมัยก่อนนะคะ ผู้ชายเขาจะใส่เตียวกี
เดี๋ยวฮะในเตียวกี
เนี่ยเตียวกี
เตี๋ยวสะดอลูกเอ้ยตรงนี้เหรอ
ไปนี่นะคะทุกคนดู ใครสนใจก็มาเที่ยวได้เลย ทุกคนดูสิ
เราไม่อ่านภาษาอังกฤษตรงนี้หรอนะนี่ระเบียงอเนกประสงค์
วิ
อะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
จิ้งจก
ไหนดูดิส่องดิ
มันมันหายไปบุเหรอ
หรอ
เออแต่
นี่ก็จะเป็นนี่
นี่นะคะ exhibition photograph
อ่ะตรงนี้ด้วยอ่านอ่านตรงนี้
veranda exhibition photograph of
The
the Shan Rebellion
in in
in nineteen มันอ่านยังไงวะ Many Shan work
in take logging and in the area
in teak logging and mining in the Phrae area ไปจิค่ะ Blackpink in your area เรามาเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง
the area ศาลากลางจังหวัดแพร่นะครับ
นี่คืองานศพภรรยาข้าราชการอะไรวะนะที่ถูกพระรายเงียวฆ่า Oh my
My God O M G Oh my God Oh my goodness
gosh Oh oh my gosh โอ้ยทุกคนคะไม่ได้เรียนห้องนี้
ถ้าพูด Oh my God ต้องเติม S
วู้ทุกคนคะสวยมากค่ะ
อุ๊ย อันนี้จะเป็นที่นั่งบนหลังช้างนะคะ
อุ้ยเขาวางยังไงอะ
ก็เอาวางบนหลังช้างไง
เขาวางยังไงอู้ทุกคนนะคะ
เนี่ย ช้างสมัยก่อนมันตัวใหญ่แข็งแรง
ว้าว
กำยำพี่เบิ้ม
ว้าวทุกคนดูสิ อันนี้คือ
ที่ไว้ของแหละ
เหมือนที่ห้อยเสื้อผ้า
เออถูกต้อง
อันนี้นั่งได้ไหมไม่น่าได้ โอเคค่ะทุกคน
ได้ได้มันมีรอยเหมือนคนนั่งนะ
ถ้าถ้านั่งไม่ได้เขาน่าจะมีป้ายบอกแหละ
เออ
อันนี้ดิคะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็น
กูบและแหย่งบนหลังช้าง โอ้ my god นี่
ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ
ว้าว
ยากกูเกิดยัง
ยายกูยังไม่เกิดเลย
นี่
โอ้ทุกคนค่ะ เจ้าแม่บัวลาย
เจ้าแม่บัวไหลบุตรธิดาบริวารแถวยืนเวียงชื่นเจ้าสุพรรณวาดีแถวนั่งกลางเจ้าหอมนวลเจ้าแม่บัวไหลเจ้าอินแปงแถวนั่งพื้นนะครับยังไม่มีข้อมูล โอเค
แถวนั่งพื้นนี่ไม่มีข้อมูล
ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการคือลมแรงเจ้า
นี่ลมแรง อุ้ยขอโทษขอโทษลมแรง เย่ เจอกับโรงเรียน
นี่นี่ดูรูปนี้ดีกว่ารูปนี้
อุ้ย
ตกใจเขาการแต่ง
การแต่งกายของชายหญิงนะคะ และ ชกมวย
ว้าว
ในงานศพผู้ถูกคนร้ายเงี้ยวฆ่าที่แพร่ โอ้ my god ผู้ร้ายเงี้ยวคืออะไร ใครมีข้อมูลบอกหน่อย
ก็ผู้ลายเงี้ยวก็คนเงี้ยวไงที่กบฏ
คนเงี้ยวคือประเทศอะไร
ไม่คนเขาก็คนเงี้ยว
ขนมเส้นน้ำเงี้ยวคืออะไร
คนป่ามั้ง
ขนมเส้นน้ำเงี้ยว
มาตีคุ้มเจ้าหลวง
มันเป็นคำมอนนะลูกเอ้ย
นี่
ได้เพียงแค่สองแห่งก็คือ
ส่วนสุขภาพน่าจะยังไม่มี
อ่า
เฮ้ยนี่ไงเอาเขาไม่ให้เข้าไป
เราขอแม่ นี่ทุกคนมาดูนี่กัน
อุ้ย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 ดูสิ
อีถิงเขาลองมาอู้ภาษาเหนือกันเติบ
อันนี้ก็จะเป็นตู้หนังสือ
อุ้ยทุกคนนี่มี
นะเจ้า
ตู้หนังสือเด้อทุกคนตั้งชาติ
ดูฝรั่งตัวนี้อันนี้สมเด็จพระบาท เอ่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้า รัชกาลที่ห้า
อันนี้สมเด็จพระศรีพระ
พระบรม
พระชลินฟ้าอะไรวะพระบรมราชินีนาถ
มาราชินีอุ้ยเกือบออกละ
อืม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 
อุ้ย
อืมอืม
อู้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปห้องเจ้าหลวงพิระยะกันนะครับ
อุ้ยอู้ภาษามียัง
อ๋อ
เขามาอู้ภาษาเมียงกันเต้ทุกคน อุ้ย sorry นะคะทุกคนอุ๊ยไม่ใช่ภาษาเมียง
วิไปดูรูปตรงนั้นก่อน เอ้ยดูรูปตรงนั้น
ขอสุมาเจ้า
อันนี้รูปใครนี่ รูปของเงียวอ๋อ
รัชกาลที่ห้า
รูปของฝาฝรั่งแน่นอนหรือเปล่าเอ้ยกู
ฝรั่งก็
หรือเปล่า
อันนี้ก็คือ
อุ้ยอันนี้เป็นรูปสีเลิศว่ะ
รถนะคะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ก็หูงามอยู่หนาว่าไป อุ้ยทุกคนแต่ดู
อันนี้เป็นรูปกัปตัน
อุ้ยกัปตัน
อันดิ
เอ่อ
ชาวเดนมาร์ก
ผู้อีสผู้จัดการบริษัทอีสเอเชียติก
อันนี้
มิสเตอร์เอช
S
ยาโคดยายายาอะไรอะ
อยากอยากมิสเตอร์เอช
จา จอจออะไร
มิส
อันนี้คือแท่นบรรทมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถนะคะ นี
อุ้ย่
อุ้ย
แท่นมัน
สวยมากนะ
เยอะเก๋
มัน
ไอ้
โอ้ my god นี่ค่ะทุกคนมีปืนนะคะ
เป็นปืนทั้งหมดของ
ปังปังปัง
เจ้า
อุ้ยทุกคนเนี่ยสวยมากอะทำไม
เนี่ยมีหวี
เนี่ย
คือกูเคยมีหวีนี้ไงแต่มันหายไปแล้ว เป็นหวีรูปทรงนี้เลยนะแต่ไม่รู้หายไปไหนแล้วไม่รู้
โอเคทุกคน
นี่แต่มีรูปด้วยอ่ะมีเข็มทิศด้วยลบเบอร์
นี่ก็เจ้าอินไลอีกแล้ว นี่ทุกคน
นี่ วิเห็นเขาบอกว่า เราให้เหรียญไปในนั้นได้นะแต่ไม่แนะนำพี่เขาไม่แนะนำ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวโดนขโมยนะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวแบบมันจะ อะไรวะคือทำให้พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้มันเสื่อมเพราะว่าเราโยนเหรียญไปอ่ะ
มันก็จะแตก
นี่มีเทียนเทียนเก่า
ทุกคนเนี่ยสวยมากมีขายปะ
สวยมากอ่ะเป็นลายแบบ
ลายเหมือนเทวดา เฮ้ยไม่ใช่ดิปีเกินเหรอไม่รู้เหมือนกันแฮะ มาทุกคนคะ
คนหนึ่งพูดเหนือคนหนึ่งพูดกลาง ของอ่า
ของคนเมืองแปรนี่มันมีเออมันก็มีนะ
เจ้าแม่บัวไหล ใช่ อุ้ยทุกคนแต่โรงโรงเรียนเราอะโรงเรียนมีทางอื่นนั่นแหละ แบบให้ใช้ผ้าสิ้นเออให้ใส่ผ้าสิ้นแบบนี้ด้วยนะ
ภาษี อนุบาลให้ไม่ได้ใส่
อนุบาลแพทย์เอ้ยไม่เป็นเมทางใส่จ้าไปผ้าสิ้นแบบนั้นเลย
จ้าเมื่อกี้นี่เข้าไปไม่ได้นะคะทุกคนแต่ว่าสวยมากเลย
เอออุ้ย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
อ้าวเรามาเราถ่ายไปแล้วดิตรงนี้
ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายไปแล้วไม่ใช่ดูต้นคลิปอ๋อยังไม่ถ่ายอ๋อเราอยู่ตรงนี้เราก็เดินลงไปแล้วก็ขึ้นมาถ่ายอีกรอบ
เออ นี่สวยงาม
ทุกคนเห็นไหมสวยมาก
มีรูปว้ายเข็มทิศ
เกิน
อุ้ยแต่นาฬิกานี่ถูก stop ไว้วันที่เท่าไหร่อันนี้อ่ะ
แปด โมง
ห้านาที
ไม่ใช่ห้าห้าสิบสิบห้ายี่สิบประมาณยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสองอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนนี่
นี่เจ้าบัวไหล
เจ้าบัวไหลชายาเจ้า พิริยเทพวงศ์นะคะนี่ก็คือเป็นแฟน
พิเลียเทพ อืม
เป็นแฟนกัน
ภรรยาดีกว่าเนาะ
อ่าเป็นแฟนเอ้ยภรรยา
อันนี้เจ้าเวียงชื่นธิดาเจ้าพิริยาเทพวงศ์กับเจ้าบัวไหลนะจ๊ะ
นี่ค่ะเป็นภรรยาเอ้ยไม่ใช่
ไม่ลูกลูกลูกธิดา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 ลูกเอ้ยธิดาลูก
อ๋ออ๋อลูก ขอโทษค่ะดูอ่านผิด เป็นลูกสาวนะคะ
ผิดนิดนึงมปล อันนี้คุ้มเจ้าหลวงสร้างขึ้น
คุ้มเจ้าหลวงภาพอาจจะแปลกๆนิดนึง
เอ่อสร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า
ก็ประมาณกี่ปีที่แล้วร้อยปีร้อยกว่าปี
อุ๊ยอันนั้นเราไม่ได้ปิดดูอะเนี่ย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 
นี่คืออันนี้นะคะคือ
เอ่อ บายสีเอาขวัญผูกข้อมือของเจ้าไอ้อย่างอะไรวะมืออย่างเจ้าบัวไหล
เจ้าบัวไหล ในพิธีบายสีใช้พิธีขวัญนะไม่ใช่นะ โอเคค่ะทุกคนอ่านนะคะนี่ค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แบบเสียหายอันนี้ห้องนี้มาแล้วไง
อ่า
อืม
เฮ้ยทุกคนดูวิวสิดีมากเลย
สวยงามมากเลย
เคยทำโทรศัพท์ตกตรงนี้
อืม เดินลงก็ระวังกันหน่อยนะได้กันหน่อยนะ
ใช่ทุกคนระวังนะทุกคน
วิเดี๋ยวไปดูคุกกันแป๊บนึงวิวิ
อุ้ย เราได้หายังไม่ได้หายห้องกินข้าวหรือเปล่า
วิอันนี้ นี่
เหมือนงาช้างเลย
วิเกือบลื่นแล้วเกือบลื่นแล้ว
อุ้ยทุกคนนี้ค่ะ นี่คือคนสมัยก่อนนะคะก็ใช้ชีวิตกันอย่างนี้คนก็มาดูกันเองนะคะได้ยังไงก็
โอ้อุ้ยเหมือนเรายังไม่ได้มาสองห้องนี้ปะห้องนี้
อันนี้มาแล้วป่ะ เออเนี่ยนี่ก็เป็น
นี่อุ้ยแต่จานแบบจานแอบใหญ่ใหญ่มาก
เครื่องถ้วยชาม สวย beautiful นะคะทุกคนมา
อืมของปลาตั้ง
งามไปงามงาม
อุ้ยแต่ห้องนี้เดินระวังนะแบบมันเสียวอะ
นี่ ใช่ห้องนี้คือแบบทุกคนต้องย่องเบาๆนะ เพราะว่าเดินแต่ละทีคือแบบของแบบสั่นทั้งห้องเลยอะ
อันนี้จะเป็นเงินของสมัยก่อนนะ
เฮ้ยทุกคนนี่
อุ้ยเรามีลูกคิดนะ อันนี้ของจีนของจีนลูกคิดจีน
อุ้ยแต่ฉันเคยเห็นตังที่มันเป็นวงๆนี้
เออ
แต่พอจากไหนไม่รู้
ยายฉันทันใช้อยู่มั้งนะ
<coughs> วิวัฒนาการเงินไทยนะคะ แต่เปิดอ่านไม่ได้นะคะทุกคน มีพระด้วย
นี่ ยายฉันทันใช้แบงค์สิบบาทด้วย
อันนี้คือหนึ่งบาท โอ้โห
อุ้ยเลิศว่ะ
มีตังประเทศจีนด้วยใช่ไหมวะ
มีเกาหลีด้วยแกมีเกาหลี
โอ้โห
ญี่ปุ่น
เงินคือเละหมดแล้วอะ
ญี่ปุ่น มันก็ตั้งแต่สมัยก่อน
อัน อันนี้สภาพดีสุดตรงนั้น
อุ้ยแต่ว่าเงินเกาหลีเนี่ยปัจจุบันเขาก็ใช้เป็นรูปแบงค์เนี่ยเออแบงค์เดิมชาติจิ๋วเลย
อืม อุ้ยน่ารักจัง
ไม่ดู
นี่คือห้องกินข้าวนะคะ แต่ว่าห้ามจับนะคะ
เฮ้ยแต่ว่าแบบจานชามนางนี่ก็คือวางไว้พร้อมรับประทาน it is
อุ้ยมันจะมีขายจานชามเซตแบบนี้ไหมทุกคน คือแบบว่า
ไม่น่ามีอ่ะ
คือบ้านเรามีแต่ลายอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
ลายอารมณ์ตรงเตง
อันนี้เข้าได้ไหม
ไม่น่านะ
ไม่น่าได้นะคะแต่ว่าถ่ายให้ดูคือเป็นแบบว่าที่นั่งอะไรอย่างนี้นะคะไป
ไม่น่า ห้องบวงสรวงไหมเอ๊ะเขาที่เขามาบวงสรวงเนี่ย ไม่น่านะไปไปไปเถอะรู้แต่ลื่นอะเมื่อกี้เราแบบเกือบ
ลื่นมากทุกคนต้องระวังนะคะ มันจะแบบ
เดี๋ยวไปดูคุกกันนะเรา
ใครอยากดูหมดหมดสำรวจด้วยตาตัวเองคะ ก็มาเที่ยวเอานะคะ
เฮ้ยแต่ว่าเราเคยเห็นแบบ
เขามี เขามีให้นั่งรถด้วย ทุกคนไปดูคุกกัน ซึ่งเราก็เคยเข้าไปสำรวจคุกแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าเราอ่ะเคยเห็นแบบอะไรคุณเจ้าหลวงเคยออกเดอะโกสด้วยนะ
ใช่ มันมีเรื่องน่ากลัวอยู่นะทุกคน
กลิ่นผีเสื้อตกไง
ไม่ไม่เคย ไม่ค่อยดูเดอะโกสเท่าไหร่กลัว
หลังเข้าจะเป็นการแก้เคล็ดเดี๋ยวเราจะแห่เข้า
นี่ไง หันหลังเข้า เสียวหัวชนมาก
ไม่เสียวอะไรนะเสียวหัวชน อืมใครที่เป็นภูมิแพ้ก็ระวังหน่อย
หืมกิน
วิไปดูรูปนู้นไป
มีโต๊ะอยู่ โต๊ะน่าจะ
โอ้ยคือคนตัวสูงนี่ก็เสียวหัวแบบปึ้งนะ
คือ ใครตัวสูงระวังนะคะ นี่ขนาดสูงร้อยห้าสิบหัวยังจะชนเลยทุกคน มีกล้องวงจร <laughs> กล้อง นี่นะคะ คือวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ นี่ก็มี หูทุกคน นี่มีที่ข้อมือ
เหมือนเราแบบรับบทเป็นอินฟู
ไม่ข้อมือ แต่ว่าเนี่ยมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ คือน้ำมันท่วมไงทุกคน
ใช่ก็เลยเพื่อนนิดนึงตอนแรกมัน่สะอาดกว่านี้แต่ว่าแบบมัน
ใช จังหวัดแพร่นะโอ้โห มืดอยู่ อุ้ยอุ้ยเป็นจักรยานขี่ไปโซ่หลุด
อะไร ยานขี่ไปโซ่หลุดอุ้ยอย่าเพิ่ง
โอเคค่ะทุกคน
เสียงคนเดิน
อ๋อ
อยู่ยืนเงียบเลย นี่เป็นวิธีการตรมาน
โอ้ ทรมานนัก
อ้าวประตูตรงนี้อ๋อนึกว่าปิด
นักโทษในวิธีการต่างๆนะคะ
<coughs> หม้อไห
ก็มีหม้อไหอะไรต่างๆอุ้ยไปดีกว่านะคะ
มัน มันจะมีงูมาอยู่ในนี้ เออ
ออกเลยเย่ไปทุกคน อุ้ย ก็มีทางขึ้นอีกทางแต่เขาไม่ให้ขึ้นนะคะ
อืม เขาก็เป็นภูมิแพ้อยู่เนาะ
อุ้ยทุกคน โอเคค่ะทุกคนนี่คือจบการรีวิวแล้วค่ะเย้
เย้ หันก็มาทางเรา
จบการรีวิวนะคะแล้วก็มีแขกรับเชิญในรายการเรานะคะชื่อ
ถิงถิงครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคน นี่นะคะแต่ว่ารอบๆนี้ก็จะเป็นทางเข้าก็จะมีคุ้มเจ้าหลวงนะคะกี่โมงแล้วคุณนะโสรีใช่ไหม
อือฮึ
ยาเซอร์นะคะก็มีคุ้มเจ้าหลวงเอ้ยเจ้าหลวง <laughs> แต่
ลูก
โอเคค่ะทุกคนเราเดินออกมาแล้วค่ะบ๊ายบาย
อันนี้อันนี้เหมือนกันมันมีคนจองแล้วตัวนี้เป็นมัทฉะเป็นชาเขียว ไม่แพ้แอลกอฮอล์เนาะ
ไม่แพ้ค่ะ
แพ้นมแพ้อะไรไหม
ไม่ค่ะ
โอเค